แล้วเจ้าก็แชร์กันออกไปอีก คนละเก้า ไหนดูดิสายสายแชร์ยัง สายกุหลาบไปแล้วชายแชร์ยัง แอนไพ่อยากบอกอะไร สายแชร์ยังเดี๋ยวขอดูดิสายยังไม่มีผู้แชร์ให้เลย ขอผู้แชร์หน่อยดิสาย ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือไอ้นี่นะสละสิทธิ์นะสีดวงช่วงนี้ดีไหมสามวันนี้นะข้าจะดูให้เจ้าดูไปแล้ว ดูไปแล้วปุ๋ยแฟนไม่มาช่วยเรื่องเงินไม่มีเงินจะมาช่วย สีช่วงนี้ จะดีไหมไพ่บอกไม่ดีเจ้ามีอุปสรรคเยอะไพ่ดาบขึ้นเต็มเลย ทรายการเงินจะดีขึ้นไหมให้ไปสวดคาถาเงินล้านแล้วกัน การเงินเจ้ายังพอหาได้อยู่หาได้อยู่นะเร็วเซ คนละเก้าพันป้อมแชร์ยัง ป้อมแชร์ยัง ป้อมแชร์แล้วป้อม